ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการศุภาลัยการ์เด้นวิลล์ซึ่งอยู่ใกล้กับทางด่วน 2 สายหลักคือ ทางพิเศษบุรพาวิถี มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี และยังห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียงไม่กี่กิโลเท่านั้นค่ะ
สถานที่ใกล้เคียงจะมี King Power 4 วารี เดอะพาซิโอลาดกระบัง โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ต สถานศึกษาเทคโนลาดกระบัง มอหัวเฉียว และ Airport Rail Link ภายในโครงการจะมีสวนสาธารณะให้ลูกบ้านออกมาวิ่งตอนเช้า หรือเดินชิลๆชมวิวในตอนเย็นก็ได้นะคะสระว่ายน้ำส่วนกลาง มีขนาดกว้างแบบนี้เลย และยังมีเจ้าหน้าที่รักษาดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
บ้านหลังนี้เป็น type ศุภภักดิ์นะคะ มาในโทนสีมินิมอลค่ะ และมาพร้อมกับเนื้อที่ 68.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 194.4 ตารางเมตร มาพร้อมกับ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะ อย่างที่เห็นนะคะใช้นี้นะคะ โรงจอดรถเขามีหลังคามาให้อีกด้วย ส่วนพื้นกระเบื้องของเรานะคะ ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้เป็นสีครีมค่ะ เพื่อให้เข้ากับ mood and tone ของบ้านนั่นเองค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับบริเวณพื้นที่ living area ค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือกว้างมาก สามารถจัดวางโซฟาขนาด 4-5 ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันดีกว่าค่ะ โซนตรงนี้นะคะ สามารถจะเป็นมุมนั่งเล่น มุมพักผ่อนหรือเป็นบริเวณรับประทานอาหารได้นะคะ เพราะว่าเราทำแบบ Open Plan นะคะ สามารถเชื่อมต่อกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะคะ และนี่คือโซนห้องครัวนะคะ มาในเนื้อที่ 9 ตารางเมตรค่ะ สามารถจัดวางเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ตามต้องการเลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ ใช้เป็นลายหินอ่อนนะคะทำให้เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ดูมีกิมมิคมากขึ้น และซิงค์น้ำเราก็ติดตั้งระบบประปาไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนประตูทางด้านนี้นะคะ ก็จะเชื่อมกับลานซักล้างหลังบ้านค่ะ หรือจะต่อเติมทำเป็นครัวไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเขามีห้องอเนกประสงค์อยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ มาในขนาดเนื้อที่ 14 ตารางเมตรค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้ หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้ตามต้องการเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อยู่ติดกับห้องน้ำชั้นหนึ่งด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้พิเศษมาก เพราะว่าห้องน้ำทุกห้องของเรานะคะ มาในโทนสีขาวคลีนแบบนี้เลยค่ะ และเราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์นะคะ ฝักบัวรวมไปถึงกระเบื้องพื้นแล้วก็ผนังอีกด้วยค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าห้องน้ำด้านบนนะคะ มีความพิเศษจากห้องน้ำด้านล่างมาก เพราะว่าเราได้ทำการติดตั้ง rain shower ไว้ให้ค่ะ แล้วก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะคะ หูยตัวบันไดคือเงามากค่ะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นบ้านมือสองเนี่ยนึกว่าเป็นบ้านมือหนึ่งไปซะแล้ว เพราะว่าเราขัดไม้ทำสีธรรมชาตินะคะ เพื่อให้เข้ากับ mood and tone ของบ้านนั่นเองค่ะ ตรงชานพักนะคะ ก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ เพื่อทำให้แสงจากธรรมชาติส่องเข้ามาทำให้บันไดดูไม่ทึบแล้วก็ดูไม่อึดอัดอีกด้วยค่ะ พื้นที่ชั้น 2 สเปซตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ สามารถจัดทำเป็นพื้นที่พักผ่อนหรือพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ค่ะ และพื้นของเรานะคะก็ใช้เป็นพื้นลามิเนตค่ะ เพื่อให้เข้ากับ mood and tone ของบ้านนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องแรกนะคะ Master Bedroom ค่ะ ขนาดอยู่ที่ 23 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ห้องคือกว้างมากเลยค่ะ และก็ยังมีการแบ่งสัดส่วนฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างชัดเจนค่ะ อย่างเช่นประตูบานเลื่อนบานนี้ค่ะ ที่เชื่อมต่อกับระเบียงหน้าบ้านนะคะ สามารถจิบกาแฟยามเช้า หรือรับลมชมวิวตอนเย็นก็ได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซน walk-in closet ค่ะ เขาก็จะมีประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้เลยนะคะ ในบริเวณห้องนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถจัดวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้าได้แบบสบายๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังอยู่ติดกับห้องน้ำอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 กันนะคะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณหลังบ้าน
ซึ่งห้องนอนที่ 2 จะมีขนาดอยู่ที่ 12 ตารางเมตร และห้องนอนที่ 3 จะมีขนาดอยู่ที่ 13 ตารางเมตร ทั้ง 2 ห้องสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการใช้งานได้อย่างครบครันเลยค่ะ ห้องน้ำกลางชั้น 2 ยังเชื่อมต่อกับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 อีกด้วย
หากใครสนใจบ้านสไตล์มินิมอล ทำเลเดินทางเข้าออกสะดวก และยังใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ สามารถติดต่อเข้าเยี่ยมชมโครงการ Supalai Garden Ville สุวรรณภูมิ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านบนนี้เลยนะคะ วันนี้เบนโตะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับรีวิวบ้าน by Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณ โฮโฮโฮ Merry Christmas and Happy New Year บ๊ายบายคุณแชคี